ป๊าด สองดอกงามๆเลยครับ งามๆเลยครับพี่น้อง บุ้ย ได้เก็บแล้วครับบัดนี้ เห็ดระโงก อุ้ย งามแฮงครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว กำลังเลยทีละครับพี่น้อง ซ้ำนี่ โอ้ย บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ป๊าด เห็ดเผิ้งงามแฮงครับนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดครับมื้อนี้ มากับมาพิกัดเก่านี่แหละครับ ป่าบ้านสังหอม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะครับพี่น้อง ไปกันเลยครับผม เห็ดระโงกครับพี่น้อง ออกแล้วเด้อครับผมนี่ สองดอกงามๆเลย ระโงกขาวครับนี่ เหลี่ยมม่องๆเลย เห็ดองค์นกครับพี่น้อง แกงหวานครับตัวนี้ ออกพร้อมเห็ดระโงก เอามาเบิ่งพี่น้อง บุ้ย ป๊าด สองดอกงามๆเลยครับ งามๆเลยครับพี่น้อง บุ้ย ได้เก็บแล้วครับบัดนี้ เห็ดระโงก อุ้ย งามแฮงครับ ราคาดีเด้ยามนี้ อุ้ย พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ป๊าด สองจูมงามๆ พุ้น ใหญ่เสือเพิ่นยังมีอยู่ครับ โอ้ มื้อนี้บ่ได้มาเดิกครับพี่น้อง มาแกงป่าครับผม ประมาณ 6 โมงกว่าเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่แน่เด้อครับ คันเห็ดระโงกออกแนวนี้ อุ้ย โอ้ย เห็ดเผิ้งเหลืองครับพี่น้อง โอ้ พี่ โอ้ เต็มกอกเต็มกำ บ่ทันได้เลาะเห็ดบดดินอยู่ครับพี่น้อง จุ่มเดียวกันครับ โอ้ ถือว่าออกหลายเด้นี่ พี่ครับ เหลืองๆเลย พี่น้อง บานอยู่ในเหอะพุ่นครับ โอ้ เพิ่นเป็นเสืออยู่นี่นะครับ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด ย่างมานี่สามสี่คนครับ ว่าหั่นนี่ โอ้ย งามๆเลยครับ กำลังเลยทีละครับพี่น้อง ซ้ำนี่ คิดฮอดบ้านบกนี่เนาะ ทันได้ไปจอบจักเทื่ออยู่ครับ มันสิออกคือกันบ่จักเนาะ อุ้ย งามแฮง พี่น้อง ไข่ มาหาเห็ดหลายๆกันกะ พ้อไข่กะ เช็คเบิ่งแหน่เด้อครับ วิธีเช็คกะบ่ยาก ผ่าเลย แต่ว่าเฮาเก็บดูเฮาฮู้ครับพี่น้อง พอฮู้เรื่องอยู่ครับ เห็ดระงากนี่อันตรายถึงชีวิตเด้อครับผม แต่ว่าเห็ดระโงกกินได้ครับ แซ่บพร้อมเนาะ อันนี้เป็นไข่เห็ดระโงกขาวครับผม ตกหลักที่เก่า ออกอยู่หกๆครับพี่น้อง ผึ้งแดงขาลายครับ นี่แดงๆเลยครับ เห็ดบดดินเฒ่าครับ ทันได้เฒ่าแล้วครับ แต่ว่ามันบาน บานใหญ่แล้ว ดอกใหญ่ถ้าได้เห็ดบดดิน นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ผึ้งแดงขาลายดอกงามๆเลยครับ นี่ดอกน้อยๆก็มีเด้อครับ นี่ ปกไว้ครับผม ดอกหนึ่งครับ ออกอยู่ในหลืบฮอง โอ้ ยังมีให้เล็มเรื่อยๆอยู่เนาะ ลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิหมานส่ำใดครับผม พี่น้องครับ เห็ดบดดินเป็นกอเลย ขาเดียวแต่ว่าแตกออกไปเบิ่งครับนี่ โอ้ ลมเป็นแงงเลย ดอกน้อยๆก็มีเด้อครับพี่น้อง เห็นแต่หัวนี่ ขาหน่อยแฮงครับพี่น้อง แล้วแต่หุ่มเพิ่นครับ แถวนี้มันเป็นป่าซี่ครับผม ออกอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงครามตัวนี้ ผึ้งแดงครามขาฝนครับผม นี่ครับ ป๊าด สามดอก สี่ดอกครับผม เป็นเงา เป็นเงาเลย อีกดอกหนึ่ง เห็นแต่หัวครับ โอ้ย
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย ใส่ใบตองได้แนวนี้เนาะ เอา หาดีๆเบิ่งเด้อบาด บานก็มีครับพี่น้องบาดนี้ โอ้ บานเปิงเคืองเลย เกือบแนมบ่เห็นครับผม จักดอกหนึ่ง สองดอก สีคล้ายๆเห็ดผึ้งเหลืองเลยครับ ส้มๆเหลืองๆเนาะ ว่ายังแดง
ๆ นี่ ตัวนี้มันบ่นี่ เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วบ่ โอ้ เหยียบขามไปเลยครับพี่น้อง พี่ๆ มาเบิ่งพี่ เห็นตัวพี่ นี่ หัวแดงๆพี่ครับ เป็นเงาเลย โอ้ย โอ้ย เฒ่าก็มีครับผมบาดนี้ ตัวนี้เฒ่าเป็นเชื้อไอ้นี่ละ โอ้ สามตัวนี้ นึกว่าดอกเดียวครับ ใส่ใบตองอย่างใหญ่เลยครับนี่ ทางที่จะออกครับผม ใต้ใบตองครับ เห็นหิมๆเอาครับ นี่ ดอกนึง โอ้ ขาตันจุลูครับพี่น้อง อู้ งามแฮง นี่ครับ ป๊าด เป็นกอบเป็นกำเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อครับพี่น้อง ฝนตกบ่แฮงครับ ถ้าตกแฮงเห็ดระโงกสิออกอยู่บ่จักแหล้ว ได้บ่หลายดอกครับมื้อนี้ หายากแฮง งัวก็วนครับพี่น้อง จักงัวไผนะ มาปล่อยไว้เทิงภู ปองแลงปองแลง ย่างมาหาบ่หันนี่ครับ ไล่กันไป ปองแลงปองแลง มาเต็มๆ ดอกใหญ่แฮงครับ เป็นดอกหนึ่ง โอ้ แฮงใหญ่ดอกนี่ โอ้ย ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง สองดอกครับ โอ้ อ๋อ พี่น้อง เป็นบาน โอ้ย แข็งแฮง ฟังเสียงครับ มันคือเห็ดเถาเลย อ๋อ พี่น้อง เห็ดอิหยังนี่ครับ โอ้ย เห็ดผึ้งหยังน้อเนี่ยนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์ได้เด้อครับ บ่เอาเด้นี่ บ่กล้าเอาไปครับผม ย้านเบื่อ สิเก็บกินเฮา นี่ กินได้ เปิงเคิงเลย ป๊าดครับพี่น้อง งามแฮง กำลังเอาเจาะเลยเนาะ ป๊าด เห็ดเผิ้งงามแฮงครับนี่ พุ้นอีกดอกหนึ่ง เห็นแต่หัวแดงๆ สีเดียวกันกับใบตองเลยครับ อุ้ย ดอกหัก เห็นแต่หัว บ่าวทิววางกะต่าไว้แล้ว โอ้ย ขึ้นบ่ได้ คอหักเลย ตัวนี้ดอกสีแดงครับผม ใส่เอามาอีก หกหก โอ้ มันเน่าตัวนี้ ดอกหนึ่งเน่าครับผม ใหญ่ได้ดอกเดียว มันนำเข้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง งัวนี่ วนแฮงครับ จักงัวไผ โอ้ย ขา ปงเล่งปงเล่งมาแล้วครับ ต้องไล่ไปครับ เพราะว่าเถื่อมันเป็นอันตรายนำเฮานำเนาะ ครับพี่น้อง ออกไผออกมันอยู่ แต่ว่าออกเป็นหมู่อยู่ครับ ดอกแฮงใหญ่ ดอกงามแฮงครับ สองดอกนี่ โอ้ย ขา ป๊าด ครับ โอ้ย แดงจองตองเลยครับผม ดอกหนึ่ง ป๊าด ขา โอ้ย พี่ ขาบักยาวเลยครับ ป๊าดครับ โอ้ย เก็บรัวๆเลย เห็นแต่หัวครับผม เขามอแค่แม่อยู่ โอ้ อ่องตองเลย โอ้ บุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อุ้ย อุ้ย เปิด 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 เปิดให้พี่น้องเบิ่งครับผม อ๋อ พี่ครับพี่ โอ้ย ออกไปทางไหน ออกไปทางไหน โอ้ย ครับ จุ่มนี่จักดอกครับพี่น้อง นับเบิ่งเด้อครับ มา เสียงงัวก็มาลงคุงเคงอยู่ครับผม มันสิย่างมานี่อีกเด้นี่ สามดอกนี่ซ้ำกันเลย ออกไปทางหลังตะกล้องพุ้นครับ ปาดครับพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ครับ เปิดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พุ้นนะ แต่ละจุ่มครับ มีแต่ดอกงามๆครับผม พุ้น มาครับ มาเก็บเบิ่งบาดนี่ครับ มาเก็บบาด โอ้ ดอกงามเลย เป็นงามเลยครับนี่ งามแฮง ขาตันก็มี ขาโกนก็มีครับ เห็ดชนิดนี้ส่วนมากเป็นสิขาเน่าครับ แต่แม่นยามฝนนำๆเนาะ แต่ว่านี่ฝนคือสิบ่ปานใดครับ กำลังออกก็มีครับ แล้วแต่หม่องดินซุ่มดินแห้งครับผม หม่องใดแห้งก่อนใหญ่ก่อนเด้อ พื้นเพิ่นสะอาดแฮงครับนี่ อ๋อ พี่น้อง โอ้ หอยเดือ <laughs> ฮอดยามหาบ่เห็นนะครับแถวนี้ ฮอดยามนี่ก็มีคือเก่าครับผม ผู้ใดว่าหอยเดือสิดับแนวเนาะ สิสูญพันธุ์ ก็มีคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ย ตกใจเบิด <laughs> นี่ครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเฮามาหาเห็ดนี่ พยายามอย่าใส่มือเคลียร์คือผมครับ ให้หาไม้หรือหามีดเคลียร์เอาครับผม สมมุติเฮาเปิดไปหันมันบ่แม่นกิ้งกือนี่ ว้าย เป็นแนวอื่นนี่เนาะ <laughs> นี่ครับ ก็สิเคลียร์หาไม้หามีดเคลียร์เอา เบิ่งขาพี่น้อง ยาวแฮงดอกนี่ อุ้ย โอ้ เขี่ยฝงเลย
ในเขา เอาในเขาก่อน
โอ้ย เหยียบ
พูน พูน เขานี้เลยนะ
อีกแล้วบ่ โอ้ พี่น้องครับ
อุ้ย
โอ้ เกือบมันขี้แตกครับพี่น้อง โอ้ บ่าวทิวกำลังสินั่งลงนี่ อุ้ย หัก ตัวทับแล้วบ่
พูนดอกนะ
แนมบ่เห็นครับ อุ้ย ออกไปเลยเนาะ เห็นบ่ อ้าว ถืกเจาะครับผม ออกยายไปเลยครับนี่ อีกบ่ ปาด สองดอกบักยางงามครับพี่น้อง ดอกใดบ่ถืกแสงก็สิเป็นขาวๆครับ ดอกใดถืกแสงแล้วก็สิเป็นแดงๆไปเนาะ หาเบิ่งดีๆครับผม มีให้เก็บอยู่เลยละแถวนี้ เต็มตา ครับพี่น้อง เห็นได้จังใด โอ้ นะครับ ออกหลีแฮงเนาะ สามสหายเพิ่น โอ้ย ดอกบักงามเลย ขาเหลืองอ่อยห้อย นี่ครับ โอ้ย ดอกเห็ดกับใบตอง พอปานกันเอาโลดครับพี่น้อง หาบ่เบิดก็บ่แปลกดอก แถวนี้ฮกแฮง นี่อีกแล้วนะ เอาละครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง เต็มกะต่าจูกู้ แล้วก็อีกกะต่าน้อยเครื่องหนึ่งครับผมนี่ มื้อนี้เฮาก็ได้เป็นเห็ดระโงก เห็ดปดดินล่ะครับ เห็ดระโงกก็อยู่ข้างล่างพุ้นเนาะ ได้อยู่หมู่หนึ่ง เห็ดระโงกขาวครับผม ได้แต่เช้าๆพุ้นครับ เห็ดอยู่ในตารางพุ้น เฮาก็มาได้มาหมานเห็ดอันนี้ครับ เห็ดผึ้งแดงครามหรือเห็ดผึ้งแดงขาขนเนาะครับ มาหมานช่วงท้ายครับมื้อนี้ ว่าแต่สิบ่หมานแล้วเนาะ สุดท้ายก็หมานจนได้ครับ เต็มกะต่าเลยเนาะ มีแต่ดอกงามๆพอดีเลยครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวนำครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ